เอาละครับก็สวัสดีชาวเกมเมอร์ทุกๆคนด้วยนะครับในวันนี้ครับก็จะมาเอาใจเกมเมอร์สายหนีผีสยองขวัญเขย่าประสาทกันดูบ้างครับคัดมาจากเกมที่เปิดให้เล่นแล้วบน Store ไทยทุกเกมกับ สิบห้า อันดับเกมมือถือแนว Horror Survival นะหนีผีเตะซอมบี้ครับที่น่าไปลองกันดูบางเกมก็ต้องบอกว่าเปิดมานานแล้วแต่อารมณ์นั้นยังไม่เปลี่ยนบางเกมไม่ดังครับแต่ว่าเล่นแล้วโคตรสนุกใครเป็นสายสยองชอบความลุยมาดูคลิปนี้กันได้เลยจะมีเกมอะไรครับที่หยิบมาแนะนำกันบ้างก่อนจะไปรับชมคลิปครับอย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ พามาดูกันที่เกมแรกกันก่อนเลยนะครับกับเกม DYSMANTLE เกมนี้คือโลกหลังวันสิ้นโลกที่ไม่ได้มีแค่การวายป่วงเท่านั้นครับแต่มันทั้งสวยและน่าค้นหาแบบประหลาดๆ DYSMANTLE ครับจะให้คุณอยู่ในเมืองที่เต็มไปด้วยซากอารยธรรมเก่าแต่ยังคงอบอุ่นด้วยชีวิตที่คุณสร้างขึ้นใหม่ด้วยตัวเองจะคราฟของตกปลาล่าสัตว์ทำฟาร์มหรือทุบตึกเอาวัตถุดิบมาอัปเกรดของก็ยังได้หมดตัวเกมนี้ครับผสมหลายแนวเลยทั้ง Survival Horror Open World แล้วก็ Life Simulation แบบพอดีพอดีมุมมองของเขาเนี่ยบวกกับสีสันค่อนข้างสดใสเลยแต่ก็ซ่อนกลิ่นอายความเหงาของโลกล่มสลายเอาไว้ข้างในครับและยิ่งเล่นยิ่งอยากเปิดพื้นที่ใหม่เพิ่มเข้าไปอีกมันคือเกมซอมบี้ที่ไม่ได้บีบให้รีบหนีแต่ก็ค่อยสอนให้คุณใช้ชีวิตตามลำพังในความพินาศได้อย่างลงตัวครับ เกมที่สอง Little Nightmares ขอต้อนรับสู่ฝันร้ายที่ยากจะลืมครับเกมนี้ไม่ต้องมีเสียงกรี๊ดดังๆก็ทำให้ใจเต้นแรงกันได้ Little Nightmares ครับพาเราเป็นเด็กตัวเล็กในโลกที่ทุกอย่างใหญ่และก็บิดเบี้ยวไปหมดสิ่งมีชีวิตไม่ต้องมีคำพูดครับแต่ทุกการขยับคือฝันร้ายในรูปแบบใหม่ตัวเกมเป็นแนวผจญภัย puzzle สองจุดห้า ดี ครับใช้แสงเงาและเสียงได้โคตรจะดีแค่เสียงพื้นไม้ลั่นเนี่ยก็ทำให้แทบหยุดหายใจกันได้แล้วภาพสวยแต่ว่ากดดันทุกวินาทีเกมนี้ไม่ได้ขายความตกใจแต่ขายความรู้สึกแบบกลัวเงียบๆที่ค่อยๆกัดกินหัวใจของเราไปเรื่อยๆครับถ้าคุณชอบเกมที่หลอนอย่างมีศิลปะนะมันคือเกมระดับตำนานที่ยังไม่ควรถูกลืมเลยจริงๆครับ เกมต่อไป Space Marshals ทู เกมยิงมุมมองด้านบนที่ดูเหมือนจะเรียบง่ายแต่ระบบนั้นแน่นเกินคาด Space Marshals ครับให้คุณสวมบทบาทเป็นนายพลหัวเหม่งนะที่ต้องบุกไปทำภารกิจในโลกคาวบอยอวกาศภารกิจแต่ละฉากนั้นเปิดให้เลือกทางได้เต็มที่เกมนี้เน้นกลยุทธ์มากกว่าความไวครับต้องใช้เงากำแพงและระยะการมองเห็นของศัตรูให้เป็นประโยชน์อาวุธมีให้เลือกหลากหลายแบบตั้งแต่ปืนพกยันปืนเลเซอร์ความหลอนอาจจะน้อยกว่าเกมอื่นครับแต่เรื่องความสนุกเนี่ยผมบอกเลยว่าหลายๆเกมนั้นเทียบได้ยากมันคือเกมมุมมองกึ่งด้านบนที่ไม่ได้ดีแค่ยิงครับแต่ยังคิดและวางแผนได้เหมือนกับพวกเกมฟอร์มใหญ่กันเลยทีเดียวครับ เกมที่ สี่ Poppy Playtime Chapter โฟร์ ซีรีส์ตุ๊กตาสุดหลอนกลับกันมากันอีกครั้งครับ และครั้งนี้หนักกว่าทุกบทที่ผ่านมาสำหรับ Poppy Playtime Chapter โฟร์ ครับ จะพาเราลงลึกสู่ชั้นใต้ดินของโรงงาน ที่เหมือนว่าจะไม่มีวันจบนะ มันทั้งอึดอัดมืด และก็เต็มไปด้วยเสียงที่ไม่ควรได้ยินครับ ตัวเกมยังคงแนว Puzzle Horror แบบมุมมองบุคคลที่หนึ่งเน้นการสำรวจแก้ปริศนา แต่ว่ารอบนี้ใส่ detail ของภาพและก็งานเสียงเพิ่มความรู้สึกอยู่ในโรงงานจริงๆเข้าไปด้วยศัตรูใหม่ที่ออกแบบมันนิ่ง แต่ก็หลอนจัดทำให้แทบไม่กล้าหันหลังกลับไปสำหรับคนที่ตามซีรีส์นี้มาตั้งแต่แรกนะ นี่คือบทที่คุณต้องเล่นต่อ แต่ถ้าอยากหาความหลอนแบบมีชั้นเชิง Chapter โฟร์ ครับ ตอบโจทย์กันอย่างแน่นอนครับ พามาดูกันต่อด้วยเกม Endless Nightmare ทู Hospital โรงพยาบาลที่ไม่มีเสียงหูเราะ มีแต่เสียงลมหายใจของคนที่ไม่แน่ใจว่ายังจะมีชีวิตอยู่ไหม Endless Nightmare ทู ครับ ให้คุณรับบทเป็นเจมส์ที่ตื่นขึ้นมาในโรงพยาบาลร้าง และต้องสืบหาความจริงเกี่ยวกับคนหาย พร้อมเอาตัวรอดจากสิ่งที่ตามมา เกมนี้เล่นในทั้งแบบสายลอบเล่น สายลุย มีระบบอัปเกรดอาวุธ มี skill เฉพาะตัว เสียงเอฟเฟกต์และบรรยากาศชวนขนลุก เล่นออฟไลน์ได้สบายๆครับ คุณภาพจัดว่าเกินเกมมือถือทั่วไป เหมาะกับคนที่อยากสัมผัสความหลอนในแบบเล่นคนเดียวแต่ feel แน่นครับ เกมที่ หก Kamala Horror Exorcism Escape อินเดียยุค แปดสิบ กับพิธีไล่ผีที่กลายเป็นฝันร้ายครับ กำมลาคือเกมสยองขวัญที่จะพาเรารับบทเป็นนักบวชผู้ต้องช่วยเหลือหญิงสาวที่ชื่อว่ากำมลาที่ถูกวิญญาณร้ายนั้นเข้าสิง บรรยากาศในเกมเต็มไปด้วยเสียงสวด เสียงกระซิบ และแสงไฟแบบสั่นๆ รูปแบบเกมเป็นมุมมองบุคคลที่หนึ่ง ต้องแก้ไขปริศนารวบรวมไอเทมศักดิ์สิทธิ์และหนีจากสิ่งที่มองไม่เห็น ภาพกับเสียงเนี่ยเข้ากันได้ดีจนหลอนครับ ถ้าอยากลองเกมแนว horror แบบอินเดียขนาดแท้ครับ เกมนี้ถือว่ามีของเลย และแตกต่างจากที่เคยเห็นมาอย่างแน่นอนครับ เกมที่ เจ็ด Darkest Day นี่คือเกมยิงซอมบี้ที่ยัดทุกความฝันของสายเซิร์ฟเวอร์ไว้ได้ครบครับ ตั้งแต่การ craft ของสร้างฐานยันล่าบอสกับเพื่อนแบบ สี่ คน โลกในเกมเปิดกว้างสุดๆครับ ทั้งเมืองร้าง เกาะหิมะ และทะเลที่ฝังฝูงซอมบี้ไว้เต็มไปหมด สิ่งที่โคตรดีคือระบบ shelter ที่ไม่ได้แค่เป็นบ้าน แต่เป็นศูนย์กลางชีวิต คุณสามารถชวน เอ็น พี ซี ที่ช่วยไว้มาอยู่ด้วย อัปเกรดฐานสร้างอาวุธ หรือออกลุยไปกับทีมก็ได้ สาย พี วี อี ก็สนุก สาย พี วี พี ก็มีให้แย่งชิงทรัพยากรกันแบบจริงจัง เสียงปืนและเอฟเฟกต์สมจริง เล่นกับเพื่อนเนี่ยมันสุดๆ ใครชอบเกมแนวซอมบี้ครับ แต่เบื่อความซ้ำซากเกมนี้คือทางเลือกใหม่ที่ทั้งมันและลึกในเวลาเดียวกันครับ เกมที่ แปด Garten of Banban แปด Anti Devil ไม่มีใครคิดว่ารอยยิ้มจะน่ากลัวขนาดนี้ครับ ภาค แปด ของซีรีส์โรงเรียนร้าง กลับมาพร้อมกับบรรยากาศที่หนักขึ้นทุกตอน ไฟกระพริบ เสียงกระซิบ และมัสคอตหน้าตาเป็นมิตร ที่อยากให้คุณหนีแทนที่จะยิ้มตอบ เกมเนี่ยเป็นแนว puzzle สำรวจครับ หนีตายเหมือนเดิมเลย แต่ขยี้อารมณ์มากกว่าเดิมทุกขั้น เสียงฝีเท้าในทางเดินเงียบๆ มันทำให้ใจเนี่ยเต้นแรงกันได้ ใครชอบแนว horror ครับ น่ารักแต่ว่าไม่ปลอดภัยนะ ภาคนี้คือบทพิสูจน์ความหลอนได้ดีเอาเรื่องแหละครับ เกมที่ เก้า Identity อย่าให้ลุคการ์ตูนตลกๆครับมาหลอกคุณอีกต่อไปกับ Identity ครับ เป็นเกมไล่ล่าที่โหดจริง ระบบ สี่ต่อหนึ่ง ให้ผู้รอดชีวิต สี่ คนช่วยกันถอดรหัสเพื่อเปิดประตู ในขณะที่ผู้ล่าก็มีหน้าที่ตามจับให้ครบก่อนหมดเวลา สิ่งที่โดดเด่นครับคือสไตล์งานภาพกราฟิกโกธิกแบบไทม์บอตันที่ทั้งสวยแล้วก็หลอนในเวลาเดียวกัน กราฟิกเน้นความอบอุ่นครับ แต่ว่าบรรยากาศนั้นตึงตลอดทุกแมตช์เต็มไปด้วยความกดดัน และเสียงหัวเราะของคนโดนจับ เกมนี้มีระบบแข่งขันแบบ e-sport และเล่นกับเพื่อนได้เต็มรูปแบบด้วยนะ ถ้าอยากลองแนว horror ครับที่ผสมทั้งความแอคชั่นและกลยุทธ์เข้าด้วยกัน Identity ครับจัดว่าเป็นอันดับต้นๆที่คุณต้องหามันลองครับ เกมที่ สิบ Alien Isolation ไม่มีเกมไหนที่ทำให้คุณอยู่คนเดียวในอวกาศ และก็ดูน่ากลัวเท่ากับเกมนี้อีกแล้วครับ กับ Alien Isolation นี่คือบทพิสูจน์ว่าความเงียบคือศัตรูที่อันตรายที่สุด คุณนั้นจะรับบทเป็นวิศวกรหญิงครับที่ติดอยู่ในสถานีอวกาศร้าง โดยมีเอเลี่ยนครับที่ล่าอย่างชาญฉลาด แล้วก็ไม่หยุดพัก แทบไม่มีอาวุธ มีแค่เครื่องจับความเคลื่อนไหว และสติที่ค่อยๆหลุดไปทีละนิด มุมมองเกมเป็นแบบ เอฟ พี เอส ครับ เน้นสร้างบรรยากาศที่บีบหัวใจขั้นสุด เสียงเครื่องยนต์ในระยะไกล และเสียงฝีเท้าที่ไม่รู้ว่าของใครกันแน่ ทุกอย่างมันทำงานร่วมกันจนคุณนั้นเผลอกั้นหายใจกันแบบไม่รู้ตัว นี่ไม่ใช่แค่เกม horror ครับ แต่มันคือประสบการณ์ความโดดเดี่ยวที่สมจริงที่สุดเท่าที่เกมแนวนี้เคยทำมานะครับ เกมที่ สิบเอ็ด Eye Scary Teller Creepy นี่คือหนึ่งในเกมหลอนยุคแรกๆครับที่ทำให้หัวใจนั้นเต้นแรงกันได้ทุกครั้งที่กลับมาเล่นสำหรับเกมนี้จะให้เราบุกเข้าไปยังคฤหาสน์ร้างเพื่อขโมยของมีค่า ทุกห้องเต็มไปด้วยเสียงประหลาด เสียงฝีเท้า เสียงประตูที่เปิดปิดเอง และภาพหลอนที่ไล่ล่าคุณอยู่ ระบบการเล่นง่ายๆครับแต่ว่าบีบหัวใจขั้นสุด เพราะว่าคุณต้องวิ่ง ซ่อน หรือหนีทันก่อนที่มันจะเจอ ตัวเกมมีโหมดให้เลือกเล่นหลายแบบ ทั้งคฤหาสน์โรงพยาบาล หรือโรงเรียนเก่า ภาพอาจจะไม่ได้อลังการระดับเกม Triple A ครับแต่ว่าโทนมืดเสียงระทึก และดีไซน์ของผีที่จำได้ติดตา นี่คือเหตุผลว่าทำไมเกมนี้ยังอยู่รอดใน list ของเกมหลอนมาจนถึงทุกวันนี้ครับ เกมที่ สิบสอง Days After Zombie Survival ถ้าเกมซอมบี้ส่วนใหญ่ชอบให้เรายิงแหลก เกมนี้กลับให้เราอยู่รอดแบบจริงจังมากกว่า Day After เป็นเกมเอาชีวิตรอดที่พาเราไปยังโลกหลังการระบาด คุณจะตื่นขึ้นมาในที่พักเล็กๆกลางป่า ก่อนเริ่มออกหาทรัพยากร สร้างบ้าน craft ของล่าซอมบี้ และตั้งแคมป์ของตัวเอง เกมนี้ไม่ได้เน้นเร่งรีบครับ แต่ค่อยๆสอนให้เราจัดการชีวิตทีละขั้น ทั้งการ craft ของทำอาหารปลูกพืช และป้องกันฐานจากฝูงซอมบี้ที่มาเป็นระลอก สิ่งที่ดีคือระบบการเล่นที่สมดุลครับ ไม่ต้องเติมก็เล่นกันได้แบบยาวๆ การภาพเน้นความเรียบง่าย มีสภาพอากาศแบบกลางวันกลางคืนที่เปลี่ยนตามจริง เล่นแล้วรู้สึกเหมือนอยู่ในโลกที่ยังเหลือความหวังเล็กๆให้คนพยายามมีชีวิตกันต่อนะครับ มากันกับเกม Horror Tale ทรี ถ้าคุณชอบเกมแนวสยองขวัญที่ให้การเล่นคล้ายกับพวกเกม Hello Neighbor แล้วก็เกมนี้ถือว่าน่าจะโดนใจกันอยู่ไม่น้อยล่ะ เรื่องราวภายในเกมครับถือว่าเข้มข้นเลยล่ะ มีทั้งความตื่นเต้นความสนุกและความน่ากลัวเต็มไปหมด มุมมองเป็น เอฟ พี เอส ครับ เราจะได้เล่นไปตามเนื้อเรื่อง ค่อยๆแก้ปริศนาไปพร้อมการเสพเรื่องราวความลับที่ซ่อนอยู่ ภายใต้งานกราฟิกและบรรยากาศสไตล์อเมริกันยุค เก้าสิบ แน่นอนว่าเกมนี้รองรับการเล่นออฟไลน์กันได้ด้วย แนะนำว่าให้ใส่หูฟังต่อเล่นนะ จะช่วยเพิ่มอรรถรสขึ้นไปอีกเท่าตัวครับ เกมที่ สิบสี่ Reporter ทู ภาคต่อของเกมสยองขวัญที่เคยทำคนหัวใจเกือบจะวายกันมาแล้ว คราวนี้ครับ Reporter ทู กลับมาพร้อมกับบรรยากาศที่กดดันและหนักกว่าเดิมหลายเท่า เราจะได้เป็นนักข่าวที่ตื่นขึ้นมาในโรงพยาบาลร้างครับ โดยไม่รู้อะไรนั้นเกิดขึ้น ตัวเกมใช้มุมมอง เอ พี เอส เหมือนเดิมครับ แต่เพิ่มความสมจริง และก็งานภาพงานเสียงจนแทบจะแยกไม่ออกว่าอยู่ในเกมหรือฝันร้ายกันแน่ ระบบกล้องยังคงเป็นจุดเด่นหลักครับ ต้องใช้แสงแฟลชสองทางแก้ปริศนาและเก็บหลักฐาน ในขณะที่บางสิ่งเนี่ยคอยเดินตามหลังเราอยู่ ความน่ากลัวของ Reporter ทู ครับ ไม่ได้อยู่ที่อะไรจะโผล่มา แต่มันอยู่ที่เราได้ยินเสียงแต่ไม่เห็นจะมากกว่า เสียงลากเท้า เสียงหายใจในความมืด และทางเดินที่ไม่รู้ว่าจะไปสิ้นสุดที่ไหน คือสิ่งที่ทำให้เกมนี้หลอนแบบถึงขั้วกันล่ะครับ ปิดท้ายสำหรับคลิปนี้ครับกับ Bendy Lone Wolf จักรวาลหมึกสยองกลับกันมาอีกครั้งครับ คราวนี้มาในโฉมใหม่ที่ทั้งหม่นและมีชีวิตกว่าเดิม ตัวเกมยังคงพาเราอยู่ในโลกการ์ตูนสยองขวัญ บวกกับ Survival Horror ผสมแอคชั่น roguelite ที่เข้มข้นกว่าของเดิม ผู้เล่นจะได้เดินสำรวจเก็บทรัพยากรซ่อมของและต่อสู้กับ monster หมึกที่ไล่ล่าแบบไม่มีหยุด งานภาพโทนกึ่งขาวดำครับ ลายเส้นการ์ตูนยุคเก่ายังคงเอกลักษณ์ เสียงเครื่องจักร เสียงฝีเท้าในความมืด ทุกอย่างออกแบบมาให้รู้สึกเหมือนติดอยู่ในโลกที่ค่อยๆดูดกลืนเราเข้าไป มันคือเกมภาคต่อที่ไม่ใช่การ remaster เท่านั้นครับ แต่มันคือการคืนชีพของบรรยากาศหมึกสยอง แบบที่แฟนของ Bendy ตัวจริงต้องหลงรัก ซื้อครั้งเดียวจบเล่นออฟไลน์กันได้เต็มรูปแบบครับสำหรับเกมนี้ ก็ครบกันไปเป็นที่เรียบร้อยครับ กับ สิบห้า เกมมือถือแนว Horror Survival นะ หลายชื่อเกมพร้อมลิงก์ดาวน์โหลดครับ ใส่เอาไว้ให้แล้วที่ใต้คลิปนี้กดดูตรงเพิ่มเติมกันได้เลยนะ และถ้าคุณชื่นชอบคลิป อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามให้กันด้วยล่ะ ใครอยากได้เกมมือถือแนวไหนก็พิมพ์คอมเมนต์เอาไว้ได้เลยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ